ทรงพระเจริญ
ถวายเหรอคะ เราเซ็นไว้แล้วนี่อันนี้คอฟฟี่ หนูจะเอาไปหนูจะเอาไปแจกเด็กดอย จะไปแจกเด็กดอย
ทรงพระเจริญ
โพนี่ก็มา
ทรงพระเจริญ
ระวังนะคะ
ทรงพระเจริญ
สวย ระวังรถนะคะ
ระวังรถนะคะ
ทรงพระเจริญ
พระเจริญ
โพนี่ตกใจ โพนี่อุ้ยโพนี่จะออกมา โพนี่จะออกมาค่ะ โพนี่พร้อมกันเลยค่ะ
นี่เป็นน้ำมี
เป็นช่างภาพด้วย
เดี๋ยวนะคะขอใจนะคะในหลวงขอขออนุญาตนะคะ
โพนี่อยากจะไปกับเราแล้ว
เดี๋ยวมีลูกเรายกให้เลยค่ะ
ลง
ในหลวง
ในหลวง